ตั้งเป้าหมายอย่างไรจะให้ถึงเป้าวันนี้หลาย ๆ คนอาจจะกำลังตั้งเป้าหมายเพื่อกำลังสร้างชีวิตใหม่ครูสิตามีทางลัดมาบอกให้ค่ะสำหรับใครที่อยากตั้งเป้าหมายแล้วถึงเส้นชัยไวๆตั้งใจฟังคลิปนี้นะคะ วิธีการตั้งเป้าหมายแล้วทำให้เราไปถึงเส้นชัยแบบง่ายๆสบายๆเลยคือเป้าหมายของเรานั้นต้องถามก่อนว่ามันเป็นสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบใช่หรือเปล่าต้องกลับไปที่ความรักความชอบเพราะอะไรรู้เปล่าไม่มีคนประสบความสำเร็จของโลกคนใดที่ตั้งเป้าหมายทำในสิ่งที่ตัวเองไม่รักและประสบความสำเร็จถ้าวันนี้คุณอยากประสบความสำเร็จในเป้าหมายของคุณต้องถามก่อนว่างานที่คุณทำอยู่เนี้ยคุณรักคุณชอบและคุณ reset มันผ่านความรักความชอบของคุณใช่หรือไม่ถ้าใช่แปลว่าถูกทางค่ะครูเองนะคะเป็นคนชอบค้าขายมากเลยครูก็เลยนะคะเลือกอาชีพค้าขายบนโลกออนไลน์ค่ะและเมื่อครูตั้งเป้าหมายบนโลกออนไลน์ของครูมันจึงประสบความสำเร็จง่ายเพราะมันทำจากสิ่งที่รักสิ่งที่ชอบนั่นเองข้อที่2ค่ะถ้าคุณอยากจะตั้งเป้าหมายแล้วประสบความสำเร็จแบบง่ายๆสบายๆเลยคือคุณต้องมีความเชื่อมั่นว่าเป้าหมายนั้นกับคุณมันเป็นไปได้คุณเชื่อไหมคะหลายๆครั้งเวลาเรามองเป้าหมายกับตัวเราเรารู้สึกว่าเราและเป้าหมายมันห่างไกลกันมากเลยแต่เราอยากไปถึงมันนะเราไม่เคยรู้สึกว่าเรากับเป้าหมายเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันและสามารถเป็นไปในทางเดียวกันได้อันนี้คือข้อผิดพลาดของหลายๆคนที่ตั้งเป้าแล้วรู้สึกว่ามันรอคอยหรือมันไกลเกินไปมันทำให้คุณยิ่งไกลไกลค่ะมันยิ่งปล่อยนะคะแรงปรารถนาในสิ่งที่เราไม่ชอบออกไปเรายิ่งไม่ได้คุณปล่อยแรงปรารถนาว่าคุณอยากได้ทำไมเป้าหมายมันไม่ถึงสักทีคุณรอวันนั้นวันนี้กำหนดระยะเวลาที่ยากและไกลเกินไปคุณกำลังผลักมันออกคุณเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนความหมายใหม่ค่ะว่าเฮ้ยเป้าหมายและเราเนี่ยเป็นในแนวทางเดียวกันเราและเป้าหมายเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันสามารถที่จะสร้างพลังและไปต่อในเป้าหมายได้แบบง่ายสบายเพราะเรากับเขาเป็นเนื้อเดียวกันและมันเป็นไปได้สำหรับเราหลายๆครั้งที่เราตั้งเป้าหมายแล้วเรามักจะบอกกับตัวเองว่าจะเป็นไปได้หรอระหว่างทางนี่คือข้อที่3ระหว่างทางไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณให้รู้อย่างแน่ชัดเลยว่าคุณไปถึงเป้าหมายอย่างแน่นอนอย่าให้เสียงเล็กๆเสียงใครหรือแม้กระทั่งเสียงเราเองดับฝันของเราเองด้วยคำว่าเฮ้ยใช่หรอจะเป็นไปได้หรือเปล่านั่นแหละค่ะคุณเหยียบเบรกตัวเองและถ้าคุณไม่อยากเหยียบเบรกแต่คุณอยากจะเปลี่ยนเป็นคันเร่งแทนให้บอกตัวเองว่าเฮ้ยทุกเป้าหมายของฉันแม่งโคตรง่ายเลยมันเป็นไปได้แน่นอนไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นไปต่อค่ะเยี่ยมมากเสมอเอดิสันทดลองหลอดไฟนะคะเป็นหมื่นๆครั้งไม่ประสบความสำเร็จเขาบอกว่าเขาไม่ได้เจอวิธีการล้มเหลวนะแต่เขารู้ว่าวิธีการทำที่ทำให้ไม่ประสบความสำเร็จสร้างหลอดไฟไม่ได้มันทำยังไงแปลว่าเขาเรียนรู้ในเป้าหมายของเขาและเขาไม่หยุดเพียงเพราะคนอื่นไม่เห็นด้วยค่ะแต่เขากำเป้าหมายความฝันของเขาอย่างแน่นและเขาไปต่อกับมันข้อที่4ค่ะถ้าคุณอยากจะตั้งเป้าหมายแล้วทรงพลังแล้วก็ไปต่อได้แบบง่ายๆสบายๆถึงเป้าหมายแน่นอนคุณต้องระลึกถึงเป้าหมายของคุณวันหนึ่งนะคะขั้นต่ำอย่างน้อยเช้ากลางวันเย็นแหละทำไมรู้ไหมคะเพื่อปรับโฟกัสของเราการโฟกัสเป้าหมายสำคัญมากถ้าวันนี้คุณไม่ปรับโฟกัสว่าเฮ้ยคุณกำลังทำในสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยมันพาคุณเข้าเป้าหรือเปล่าคุณเชื่อไหมคะหลายๆคนเตลิดไปทำอย่างอื่นแล้วก็ถามว่าเอ้ยทำไมเป้าหมายฉันยังไม่ได้หมดไปอีกปีแล้ว3 ปีแล้วคุณรู้ไหมคะปรากฏว่าอะไรเขาไม่ได้โฟกัสเขาพูดถึงเป้าหมายตอนต้นปีค่ะและเขามาสรุปเป้าหมายตอนปลายปีแต่ระหว่างต้นถึงปลายเขาไม่ได้พูดถึงมันอีกเลยเขาลืมมันไปดังนั้นถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังจะสร้างเป้าหมายความฝันให้เป็นจริงพูดถึงเขาวันหนึ่งนะคะอย่างน้อยเช้ากลางวันเย็นเพื่อบอกใครบอกตัวเราเองบอกจิตบอกใจบอกร่างกายของเราและถามตัวเองว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นี้นำพาคุณไปสู่เป้าหมายของคุณจริงหรือไม่ด้วยรักและปรารถนาดีจากครูสิตาค่ะครูเองเปลี่ยนแปลงชีวิตจากคนที่คิดลบและคิดว่าเป้าหมายของเรามันยากเหลือเกินมันจะเป็นไปได้ไหมในชาตินี้และมันก็เป็นไปได้เรียบร้อยค่ะจากคนติดลบ10 ล้านเหลือเงินติดตัว20 บาทมารอดมารวยเมื่อเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดแบ่งปันคลิปฟรีค่ะมหากาพย์ 21 วันโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งเป็นโปรแกรมที่ช่วยคุณค่ะให้ประสบความสำเร็จในสไตล์ของคุณในวิถีทางของคุณในงานของคุณอย่างแน่นอนเรียนฟรีค่ะนะคะไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นสามารถขอคลิปได้ที่ www.teachersita.com หรือ search YouTube ก็ได้นะคะสามารถที่จะติดตามครูได้ตามช่องต่างๆนะคะหรือรับชมสดๆที่เพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้เพราะครูเชื่อว่าไม่ว่าคุณกำหนดเป้าหมายความฝันอะไรมันก็สามารถเป็นไปได้ถ้าคุณไม่ดับฝันของคุณเองจนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ